สวัสดีครับ พบกับรักษ์ธรรมชาติทางผู้แชร์ Channel กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้อยากจะมาชวนเพื่อนๆ ปลูกมะม่วงไว้รับประทานกัน เพียงหนึ่งต้นก็เพียงพอแล้วครับ มะม่วงลิ้นงูเห่า มะม่วงชนิดนี้เป็นมะม่วงพันธุ์ไทยโบราณ มีลักษณะทางพฤกษศาสตร์เหมือนกับมะม่วงทั่วไป นิยมปลูกและนิยมรับประทานมาช้านานเกือบทุกภาคของประเทศไทย ปลูกมากที่สุดในแถบภาคกลาง มีลักษณะเด่นประจำพันธุ์คือ เป็นมะม่วงพันธุ์เบา ติดผลง่ายและดกเต็มต้นตามฤดูกาลโดยธรรมชาติ เวลาติดผลจะเป็นพวง 3-5 ผล ผลโตเต็มที่มีน้ำหนักเฉลี่ย 3 ผลต่อ 1 กิโลกรัม รูปทรงของผลคล้ายกับมะม่วงพิมเสนและมะม่วงมหาชนก แต่ผลของมะม่วงลิ้นงูเห่าจะยาวกว่าเล็กน้อย เม็ดลีบและบาง ผลดิบรสเปรี้ยว ฉ่ำน้ำและกรอบ ปอกเปลือกแล้วสับเป็นฝอยๆ ปรุงเป็นส้มตำมะม่วงหรือยำมะม่วงก็ดูดีและอร่อยอีกด้วย ผลสุกเปลือกผลจะเป็นสีเหลือง เข้ม อมส้ม สวยงาม โดยเฉพาะผลสุกจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว เนื้อสุกเป็นสีเหลืองเข้มหรือสีส้ม รสชาติหวานหอม เหมือนเนื้อสุกของมะม่วงอกร่องทุกอย่าง วัดความหวานของเนื้อสุกได้ประมาณ 25 องศาบิก จึงถือเป็นเรื่องแปลกมาก เนื้อสุกขนาดไหนก็ไม่เละ ยังคงเหนียวหนึบไม่มีเสี้ยน รับประทานอร่อยยิ่งนัก มะม่วงลิ้นงูเห่า ขยายผลด้วยเมล็ดตอนกิ่งทาบกิ่ง และเสียบกิ่ง ส่วนที่มาของชื่อเนื่องจากรูปทรงของผลเรียว ยาว ปลายโค้งดูคล้ายกับลิ้นงูเห่า จึงตั้งชื่อว่ามะม่วงลิ้นงูเห่าดังกล่าว และเรียกชื่อนั้นเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน